หน่อย
ของเคนภูมิภูมิและน้องไม้วริศนะครับกับบทบาททาสหนุ่มนะครับเรื่องนี้เป็นละครเรื่องลูกทาสนะครับส่วนคุณหนุ่มศรรามครับสลัดคราบร้ายจากมายาตะวันนะครับมารับบทเป็นคนดีครับเป็นคุณพระผู้พิพากษาหนุ่มครับงานนี้
รับบทเป็นทาสเพื่อนสนิทในละครลูกทาสละครพีเรียดเรื่องใหม่ของค่ายทีวีซีนพอหนุ่มเคนภูมิภูมิพระเอกของเรื่องกับไม้วริศมา fitting ลองเสื้อผ้าด้วยกันและในเรื่องต้องถอดเสื้ออวดหุ่นอยู่ตลอดทำให้นอกจากจะคุยกันเรื่องบทบาทที่ได้รับแล้วหนุ่มไม้วริศยังยอมรับว่าต้องขอคำแนะนำเรื่องการฟิตหุ่นจากหนุ่มเคนที่โชว์ซิกแพคได้อย่างสบายๆค่ะ
ฟิตมาเรื่อยๆครับผมก็หวังว่าต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมฮะ
เขินไหมคะ
วันแรกเขินครับผมแต่ตอนถ่ายจริงผมว่าไม่น่าจะเขินแล้วล่ะเพราะว่าทีมงานทุกคนมาวันนี้หมดแล้วครับผม
ว่าพะวงมากครับที่ต้องมาถอดเสื้อข้างๆพี่เคนครับโอ้โห หุ่นเป๊ะมากครับก็ต้องฟิตครับแข่งกับพี่เคนครับผม
เรื่องอาหารบางทีก็เดี๋ยวก็คอยๆเตือนกันแหละครับผมเพราะว่าก็ต้องคุมทั้งคู่ใช่
ต้องคุมอาหาร
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่มา fitting ด้วยอีกคนอย่างหนุ่มศรรามรายนี้ถึงแต่งตัวเต็มยศไม่ต้องโชว์กล้ามแต่ทีมงานก็ชมเปาะว่าหล่อดูดีสมกับที่สลัดคราบเชนคลอสสุดร้ายกาจจากมายาตะวันมารับบทพระนิติธรรมลือชาผู้พิพากษาหนุ่มค่ะ
คุณพระเป็นคนรูปหล่อเป็นคนที่มีความรู้ดี เป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบครับ เพราะว่าได้กลับมาเล่นละครพีเรียดอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า ละครพีเรียดก็จะมีความคลาสสิกอยู่ในตัว
นอกจากหนุ่มๆแล้วในลูกทาสยังมีสาวๆทั้งเบลล่ารานีนางเอกของเรื่องเนยโชติกาอายกมลเนตรเกรซกฤติกาและดาราน้องใหม่บุตรโกมลทิพย์โดยผู้จัดปิ่นณัฐนันท์ตั้งใจให้เรื่องนี้เป็นละครเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและจะเริ่มเปิดกล้องในเร็วๆนี้ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
เรื่องนี้น่าจะเรียกเรตติ้งได้ดีนะคะ
ครับใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับ
อะไรคะ
กล้ามเนื้อ
ไปชมการซ้อมคอนเสิร์ต3ทหารเสือสาว Limited